ภาษาจีนกลาง คำศัพท์น่ารู้ สีต่างๆ สี 颜色 สี 颜色 หลากสี 彩色 หลากสี 彩色 สีรุ้ง 七彩 สีรุ้ง 七彩 สีน้ำเงิน 蓝色 สีน้ำเงิน 蓝色 สีเขียว 绿色 สีเขียว 绿色 สีเขียวอ่อน 浅绿色 สีเขียวอ่อน 浅绿色 สีขาว 白色 สีขาว 白色 สีดำ 黑色 สีดำ 黑色 สีเทา 灰色 สีเทา 灰色 สีฟ้า 天蓝色 สีฟ้า 天蓝色 สีแดง 红色 สีแดง 红色 สีชมพู 粉红色 สีชมพู 粉红色 สีส้ม 橙色 สีส้ม 橙色 สีส้ม 橘色 สีส้ม 橘色 สีเหลือง 黄色 สีเหลือง 黄色 สีทอง 金色 สีทอง 金色 สีน้ำตาล 棕色 สีน้ำตาล 棕色 สีม่วง 紫色 สีม่วง 紫色 สีเงิน 银色 สีเงิน 银色 สีกากี 米黄色 สีกากี 米黄色 สีน้ำเงินเข้ม 深蓝色 สีน้ำเงินเข้ม 深蓝色 สีเขียวเข้ม 墨绿色 สีเขียวเข้ม 墨绿色 สีกาแฟหรือว่าสีน้ำตาลนะคะ 咖啡色 สีกาแฟ สีน้ำตาล 咖啡色 สีชมพูกุหลาบ 玫瑰色 สีชมพูกุหลาบ 玫瑰色 สีฟ้าอ่อน 浅蓝色 สีฟ้าอ่อน 浅蓝色 สีงาช้าง 象牙色 สีงาช้าง 象牙色。